สวัสดีครับมาอัปเดตตลาดประจำวันที่ 28 พฤษภาคมกันตอนนี้ก็เวลาประมาณ 7:30 นนะก็มาเริ่มต้นกันที่ตลาดต่างประเทศเนอะก็คือตลาดต่างประเทศก็คือเขียวยกแผงเลยไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์เมื่อวานก็คือ เมื่อคืนนี้ก็คือบวกไป740จุดนะปิดไปที่ 42,343 จุด S&P 500 บวกไป118จุดปิดไปที่ 5,921 จุดส่วน NASDAQ ก็บวกมา461จุดก็ปิดไปที่ 19,199 จุดนั่นเองนะเดี๋ยวเราไปดูกราฟกันก็มาเริ่มกันต่อที่กราฟแรกเลยนะก็เป็นเหรียญ BTC USDT นั่นเองนะตามที่คุยกันไปเมื่อวานเนอะก็ตอนนี้ BTC USDT เขาก็อยู่แถวบริเวณ 108,980 โดยประมาณนั้นเองนะตอนเนี้ยก็คือเมื่อวานเขาคือขึ้นไปทดสอบบริเวณแถว 109,600 แต่ยังยืนไม่ได้เนอะเราก็ต้องมาเป็นจุดวัดใจเช่นเดิมเลยนะ 109,600 โดยประมาณนั่นเองนะหากยืนได้เขาถึงจะมีโอกาสไปต่อได้แต่หากบริเวณ 109,600 เขายังยืนไม่ได้เนี่ยเขาก็มีโอกาสย่อลงมาแถว 105,000 โดยประมาณนั่นเองนะหากเพื่อนๆมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ต่อมาก็เป็นเหรียญ Ethereum นะหรือเหรียญ ETHUSDT นั่นเองตอนนี้ราคาเขาอยู่แถวบริเวณ 2,652 โดยประมาณนั่นเองนะซึ่งเขาติดแนวต้านบริเวณ 2,736 โดยประมาณนั่นเองนะหากเขาสามารถขึ้นไปยืนเหนือบริเวณ 2,736 ได้เนี่ยเขาก็มีโอกาสไปต่อได้แต่หากบริเวณ 2,736 ยังยืนไม่ได้เนี่ยเขาก็อาจย่อลงมาแถว 2,500 จนถึง 2,360 โดยประมาณนั่นเองนะหากเพื่อนๆมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ กราฟถัดมาก็คือเป็น ADA Cardano นั่นเองนะตอนนี้เขาก็อยู่แถวบริเวณ 0.75 โดยประมาณนั่นเองซึ่งตามที่บอกกันเนอะว่าหากเขายืน 0.75 ได้เนี่ยเขาก็ยังมีโอกาส rebound ไปต่อได้แต่หากบริเวณ 0.75 เขายังยืนไม่ได้เนี่ยเขาก็อาจจะไหลลงมาทดสอบแถว 0.72 จนถึง 0.69 โดยประมาณนั่นเองนะ ใช่หากเพื่อนๆที่มี ADA Cardano อยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ถัดมาก็คือเป็นกราฟของทองคำโคเมกนั่นเองนะตอนนี้ทองคำโคเมกเนี่ยเขาก็ยืนอยู่บริเวณ 3,313 โดยประมาณนั่นเองนะตอนนี้ราคาทองคำเนี่ยเขาติดแนวต้านบริเวณ 3,330 นั่นเองนะซึ่งตอนเนี้ยเราก็ต้องมาดูกันต่อว่าเขาจะสามารถขึ้นไปยืนเหนือ 3,330 ได้ไหมเพราะหากเขายืน 3,330 ได้เขามีโอกาสไปต่อได้แต่หากบริเวณ 3,330 นี่ยังยืนไม่ได้เนี่ยก็อาจจะย่อลงมาทดสอบ 3,260 จนถึง 3,200 โดยประมาณนั่นเองนะหากเพื่อนๆมีทองคำอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ถัดมาก็คือเป็นกราฟของราคาน้ำมัน WTI นั่นเองซึ่งน้ำมัน WTI ตอนนี้เขาอยู่แถวบริเวณ 61.35 ซึ่งน้ำมัน WTI เนี่ยเขาติดแนวต้านบริเวณ 62 นั่นเองนะ หากยืน 62 ได้เขาจะมีโอกาสไปต่อได้ แต่หากขึ้นไปทดสอบ 62 แล้วยังยืนไม่ได้เนี่ยเขาก็มีโอกาสย่อลงมาทดสอบแถว 61 จนถึงประมาณ 60 นั่นเอง ซึ่งจุดเฝ้าระวังที่ควรจะเป็นจุด stop loss ของราคาน้ำมัน WTI ก็คือแถวบริเวณ 59.8 นั่นเอง หากวันไหนต่ำกว่า 59.8 ต้องระวังให้ดีนะครับ ส่วนกราฟนี้เป็นกราฟของ SET Index บ้านเรานั่นเองนะ ซึ่งเมื่อวาน SET Index บ้านเราก็ปิดไปที่บริเวณ 1163.42 นั่นเองนะ ก็คือแถวเส้นฟิโบนัชชีที่เราเพิ่งตีใหม่จ้า บริเวณฟิโบนัชชี 161.8% เขาอยู่บริเวณ 1163 นั่นเอง ซึ่งก็ต้องมาลุ้นกันว่าวันนี้เขาจะสามารถขึ้นไปทดสอบบริเวณ 1171 ได้ไหม เพราะหากเขาขึ้นไปทดสอบแล้วยืนได้เนี่ย เขาก็มีโอกาส rebound กลับขึ้นไปได้นะ แต่หากบริเวณ 1171 เนี่ยยังไม่ผ่าน แถมบริเวณ 1163 เขายังยืนไม่อยู่ เขาก็อาจจะย่อลงมาทดสอบ 1150 จนถึง 1120 ได้เช่นกันนะ หากเพื่อนๆมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ถัดมาก็เป็นCPAXT นะ ก็คือ CPAXT ก็คือหรือที่เรียกว่า Makro นั่นเอง ตอนนี้ Makro เนี่ยหุ้นเขาก็คือลงมาหลายวันเราก็เลยลองมาทำการตีฟิโบนัชชีให้เนอะ ก็ตอนเนี้ยเมื่อวานเขาก็ปิดต่ำกว่าบริเวณเส้นฟิโบ 161.8% แล้วนะ คือบริเวณ 18.9 นั่นเอง ซึ่งเมื่อวานทาง Makro เนี่ยหรือ CPAXT เนี่ยเขาปิดบริเวณ 18.8 นะ ตอนนี้ก็ต้องมาลุ้นกันว่า Makro เนี่ยเขาจะสามารถกลับขึ้นไปยืนเหนือบริเวณ 18.9 ได้ไหม เพราะหากเขายืนเหนือ 18.9 ได้เขาก็มีโอกาส rebound ไปทดสอบแถวแถวบริเวณ 19.5 ได้ แต่หากบริเวณ 18.9 เขายังยืนไม่อยู่ก็มีโอกาสย้อนลงมาทดสอบบริเวณ 18.5 ถึงบริเวณ 18 บาทได้เช่นกันนะ หากใครมี CPAXT อยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ วันนี้ InvestDD ก็ขอมาอัปเดตข้อมูลให้กับเพื่อนๆประมาณนี้ก่อน หากดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย